สวัสดีครับผอ.
สวัสดีครับทำอะไรอยู่เหรอครับ
ผมกำลังหาเงินไปทานข้าวครับ แต่ตอนนี้ผมไม่หิวแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นช่วยอะไรผอสักอย่างได้ไหมครับ
ได้ครับ
ออมทรัพย์ออมทรัพย์มาหาผอหน่อยเร็วผอมีอะไรจะให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญนั่งก่อนสิครับ
ขอบคุณครับ
เงินนี้เป็นเงินที่ได้จากการทำงานอย่างสุจริตของออมทรัพย์ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่เหน็ดเหนื่อย แต่จงภูมิใจว่าเป็นงานที่มีเกียรติและมีคุณค่า เพราะเราได้ลงมือทำด้วยตนเองอย่างตั้งใจ
ขอบคุณครับ ขออนุญาตครับ ครูครับ ผมเจอกระเป๋าตังค์วางอยู่หน้าห้องครับ
ขอบคุณนะคะที่มีความซื่อสัตย์เก็บของได้แล้วนำมาส่งครูเดี๋ยวครูจะประกาศหาเจ้าของให้ค่ะ
ขอบคุณครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง บทบาทหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดีในสังคมประชาธิปไตยนะคะนักเรียนโดยเฉพาะเรื่องความซื่อสัตย์เช่นเด็กชายออมทรัพย์นะคะเก็บกระเป๋าตังค์ได้แล้วนำมาส่งครูแสดงว่าอันนี้เด็กชายออมทรัพย์มีคุณธรรมเรื่องอะไรคะ ความซื่อสัตย์ซึ่งความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นคุณสมบัติของการที่จะทำให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่าง มีความสุขถ้าสังคมเรามีแต่คนซื่อสัตย์มีความสุจริตมีความรับผิดชอบอะไรเงี้ยสังคมเราก็จะอยู่อย่างมีสุข
สวัสดีครับแม่ ผมกลับมาแล้วครับ
ไปโรงเรียนมาวันนี้เป็นยังไงบ้างลูก
วันนี้ตอนเที่ยงเงินของผมไม่พอที่กินข้าวครับผอ.เลยให้เงินไปกินข้าว
อ้าวทำไมล่ะครับ
พอดีว่าผอ.ให้ผมไปช่วยงาน แล้วผอ.ก็ให้เงินมาเป็นค่าตอบแทน แต่ผอ.สอนให้ผมรู้จักการใช้เงินอย่างมีคุณค่า และผอ.ก็สอนให้ผมทำงานที่สุจริต เหมือนที่ผมเรียนมาวันนี้เลยครับ
ดีมากลูก การที่เราทำงานอย่างความตั้งใจ จะทำให้เรามีทักษะเอาไว้ประกอบอาชีพในอนาคต แม่ภูมิใจในตัวหนูนะ ไปเก็บร้าน เดี๋ยวเราจะไปช่วยงานที่วัดกัน
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ยน่ารักจังเลยลูกหนูเรียนที่ไหนคะเนี่ย
น้องเรียนที่โรงเรียนมกุฎเมืองค่ะ
อ๋อพอดีเลยค่ะลูกกำลังจะเข้าม.1เห็นว่าจะให้เรียนที่นี่แหละค่ะฝากด้วยนะครับ
ได้เลยครับคุณน้า แม่ครับ วันนี้ผมแต่งตัวเรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยมากลูก
ขอบคุณครับ ผมไปเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ ตั้งใจเรียนลูก
อ้าว พี่ออมทรัพย์สวัสดีค่ะ ไปเข้าแถวกัน
ผู้บริหารและคณะครูขอแสดงความยินดีกับลูกเหลืองฟ้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่จบการศึกษาในครั้งนี้ วันนี้ ขอมอบของขวัญที่มีค่าให้กับลูกๆทุกคน นั่นคือกระเป๋าใบนี้ เป็นกระเป๋าที่เก็บความทรงจำ มีภาพความสง่างาม เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ คุณงามความดี และจงภูมิใจที่ได้เป็นนักเรียนในพระราชูปถัมภ์ของรัชกาลที่ 10 สมดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ